ดูร่องนี้ต่อเช้ากัดผิด กัดใหญ่นะไก่ตัวกัดผิดอ่ะ มันแดดออกมันก็ไม่ค่อยอยากจะกัดอ่ะ กัดตรงหน้าเลยไอ้เวร แม่งเอ้ย <laughs> ตกใจหมด <laughs> เอาจนได้ครับผมตกใจหมดเลย เนี่ยชะโดไซส์โลกว่า <laughs> เต็มเงี้ยงเลย โอ้โหช็อตกัดโคตรมันโคตรเท่อะตัวเนี้ย ตีชะโดกันก่อนครับช่วงเช้า มันก็ยังพอมีกัดนะ นี่ครับโอ้ย <laughs> กระบาลแตก กัดอย่างนี้ใกล้ๆเลยสายต้องดีนะครับเนี่ยไซส์โลกว่า ฝากไว้ด้วยครับเจ้าแอร์ไลน์เด็กตกปลาครับผม เนี่ยครับ เป็นโลนะโลกว่านะตัวเนี้ย <laughs> กัดใกล้ๆเลยเอ้ยตกใจเบิดเลยกัดอย่างนี้ฝากไว้ด้วยครับผม1แต้มสุดยอดมากครับลองดูกันต่อไปต่อวัยรุ่น